ขอสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ มาในครั้งนี้เราจะต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องของอริยสัจสี่จำได้อยู่ใช่ไหมครับ ที่เราเรียนกันไปแล้วในหัวข้อทุกข์สมุทัยนิโรธนะครับ ทบทวนกันนิดนึงนะครับ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจใช่ไหมครับ สมุทัยสาเหตุทำให้เกิดความทุกข์ แล้วก็นิโรธคือการดับทุกข์นะครับ และครั้งนี้จะเป็น ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเรามาว่ากันเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูมรรคบ้างครับ มรรคในที่นี้คือธรรมะที่ควรเจริญนะครับ จริงๆมรรคมีแค่ข้อเดียวนะครับ ก็คือมรรคแปลว่าวิธีการทำให้ เป็นวิธีการที่กำจัดทุกข์นะครับ แต่มรรคนี้มีวิธีการหรือว่ามีองค์ประกอบอยู่8อย่าง เราจึงมักจะได้ยินคำว่ามรรคมีองค์8นะครับ ซึ่ง8อย่างนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีความคิดเห็นชอบดำริชอบ เจรจาชอบ การกระทำชอบเลี้ยงชีพ พยายามระลึกแล้วก็ตั้ง จิตมั่นนะครับ ที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา อันนี้เรียกว่าเป็นหนทางนะครับในการดับทุกข์นั่นเอง จบไปแล้วครับสำหรับในเรื่องของ อริยสัจสี่อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คุณครูขอเน้นว่า ให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วก็ทำความเข้าใจในหนังสือนะครับ ไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ระดับต่อไปเรามาดูไตรสิกขา ไตรแปลว่า3สิกขาแปลว่าการศึกษานะครับ จึงแปลรวมกันก็คือการศึกษา3อย่าง หรือว่าการฝึกอบรม3อย่างนะครับ คือศีลสิกขา จิตตสิกขา กับปัญญาสิกขานะครับ ศีลสิกขาก็คือ อบรมเกี่ยวกับความประพฤติ การพูดการจาการกระทำที่ถูกที่ต้องที่ควร การเลี้ยงชีพที่ถูกที่ต้องที่ควร อันนี้เขาเรียกว่าศีลสิกขานะครับ ส่วนจิตตสิกขาก็คืออบรมทางด้านจิตใจนะครับ ทำให้เกิดสมาธิ ทำให้เกิดความระลึกชอบ จิตใจตั้งมั่น ส่วนปัญญาสิกขาก็คือทำให้เกิดปัญญา เกิดความรู้แจ้ง คำว่ารู้แจ้งในที่นี้หลักการทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือ รู้ในเรื่องของทุกข์นะครับ เพื่อให้ทุกข์นั้นหมดไป เมื่อทุกข์หมดไปก็ทำให้เกิด นิพพานนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุดมการณ์สูงสุดทางพระพุทธศาสนาก็คือนิพพานนั่นเอง ต่อไปกรรมฐาน2นะครับ กรรมฐาน2ก็คือการฝึก จิตของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกรรมฐานก็แปลว่าการกระทำที่เอาจิตของเราไปตั้งมั่นนะครับอยู่กับการกระทำนะครับซึ่งมีอยู่2ทางด้วยกันอันแรกเรียกว่าสมถกรรมฐานนะครับคือเอาจิตใจนะครับ ให้เกิดความสงบสุขในเรื่องของการฝึกสมาธินะครับ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนะครับเอาจิตใจนะครับหรือ ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งนะครับที่เราเรียกว่าการเจริญปัญญานั่นเองนะครับ ซึ่งคำสองคำนี้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากๆนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะต้องอธิบายเพียงแค่เล็กน้อยและให้เข้าใจนะครับ แต่ขอเน้นว่าให้นักเรียนอ่านนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจถ้าสงสัยก็ถามคุณครูนะครับเป็นเรื่องๆไปนะครับ ต่อไปประธาน4นะครับคำว่าประธานคือความเพียร4ประการนะครับมีเพียรอะไรบ้างคุณครูจะ อ่านเฉพาะภาษาไทยให้ฟังก็แล้วกันภาษาบาลีนักเรียนอาจจะงงๆหน่อยๆนะครับ อย่างเช่นความเพียรในเรื่องของการ ยับยั้งไม่ให้ความชั่วเกิดจากใจของเราเรียกว่าสังวรประธานนะครับ ส่วน เพียรในการกำจัดกิเลส นะครับเรียกว่าปหานประธานนะฮะ ส่วนเพียรทำให้ความดีนั้นมันเกิดขึ้นในใจของเราเรียกว่าภาวนาประธาน แล้วก็เพียรในการ รักษาบุญกุศลให้มันเกิดขึ้น ที่มีอยู่แล้วให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้คงอยู่ไม่ให้หายไปนะครับเรียกว่า อนุรักษณาประทานนั่นเอง และอีกหนึ่งหัวข้อของหลักธรรมนะครับเรียกว่าโกศลนะครับโกศลคือความฉลาด3อย่างนะครับ เรียกว่าอายโกศลอปายโกศลแล้วก็อุปาย นะครับ อายโกศลคืออะไรคือความฉลาดนะครับ ใน ทำให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรทำแล้วเกิดความเจริญอะไรทำแล้วทำให้ชีวิตเราเจริญนะครับ นั่นก็คือวุฒิธรรม4นั่นเองนะครับ เช่น การคบคนดีนะครับการฟังธรรมขยันตั้งใจเรียนการคิดอย่างมีเหตุผลและปฏิบัติธรรมในสิ่งที่มันถูกต้องรู้จักผิดชอบชั่วดีนะครับอันนี้คือแนวทางที่ทำให้เราเกิด นะครับความเจริญเข้ามาในชีวิตนะครับเราเรียกว่าอายโกศล ส่วนอปายโกศลก็คือความฉลาดให้รู้ว่าอะไรทำแล้วเราเสื่อมนะครับ ซึ่งอะไรที่ทำให้ เราเสื่อมซึ่งเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วนะครับในเรื่องของอบายมุข6แต่อันนี้จะมีอีกหนึ่งหัวข้อนะก็คืออบายมุข4นะครับ เช่น เป็นนักเลงผู้หญิงนะครับ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศเป็นนักเลงสุราเล่นการพนันแล้วก็คบชั่วเป็นมิตรนะครับอันนี้เรียกว่าอปายโกศลก็คือทำให้ชีวิต ส่วนอุปายโกศลก็คือความฉลาดในเรื่องของรู้วิธีการให้เราเกิดความสำเร็จอันนี้นักเรียนควรจำเลยนะครับที่เราเรียกว่า อิทธิบาท4นะครับซึ่งอิทธิบาท4นี้นักเรียนจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับและควรเอาไปใช้ในชีวิตเราด้วย คือเส้นทางแห่งความสำเร็จ4ประการนะครับที่เราเรียกว่าฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสานะครับ ซึ่งเรื่องนี้นักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้วนะ ต่อไปก็คือมงคลนะครับคำว่ามงคลก็คือหลักธรรมที่นำความเจริญเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ บทนี้เราจะได้เรียน3หัวข้อนะครับ ก็คือไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิต แล้วก็บูชาคนที่ควรบูชา อันนี้ก็ตามความหมายเลยนะครับ ไม่คบคนพาลก็คือไม่คบคนที่ เป็นคนชั่ว เป็นคนพาลนะครับ ส่วนคบบัณฑิตก็คือคนที่ตรงกันข้ามกับคนพาลคือคนที่มีปัญญานะครับ คนที่เป็นแบบอย่างได้ แล้วก็บูชาคนที่คุณบูชาก็คือคนที่มีบุญคุณกับเรา มีคุณงามความดีนะครับ เช่น องค์พระมหากษัตริย์ พระสงฆ์องค์เจ้า ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลที่ทำดีกับเรา เราเรียกว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชา สรุปสุดท้าย นะครับ ประโยชน์ของอริยสัจสี่นะครับ เราเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อที่จะทำให้เราเกิดปัญญา และก็มีเหตุผลนะครับ ให้เราไม่ประมาทนะครับ แล้วก็เวลามีปัญหาก็สามารถเอามาแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ นี่คือคุณประโยชน์ของอริยสัจสี่และทำให้เราเห็นตามสภาพจริงที่มันเกิดขึ้นตามหลักธรรมนะครับ เป็นไงครับ อย่างที่คุณครูบอกแล้วว่าเรื่องหลักธรรมเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและก็ค่อนข้าง เข้าใจยากนะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจและอ่านหนังสือให้เยอะๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ